วันที่ห้านะคะ นี่นะคะ วันที่ห้าแล้วนะคะ ผิวหน้านะคะก็คือกระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ คือคืออะไรเห็นไหม เรียบเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็ กระชับขึ้น นะคะ คือเด่นๆเลยอะค่ะ ของตัวเซรั่มออร่ามีเนี่ย คือช่วยกระชับผิวนะคะทำให้ผิวอิ่มฟู นะคะ ผิวอิ่มฟูคืออะไรก็คือหน้าเราจะเด็กขึ้นนะคะ นี่นะคะฝ้าก็จางลงไปเยอะนะคะแล้วคือเราจะสังเกตว่าผิวเราอิ่มฟูได้ยังไงใช่ไหมคะให้เราดูนี่ซูมใกล้ๆเลยว่ารูขุมขนนะคะ เห็นไหม รูขุมขน กระชับนะคะ แล้วก็ตื้นมากนี่ให้ดูรูขุมขนชัดๆเลยนะคะ เนี่ยบางคนจะมองว่าเอ๊ะพี่น้ำตาลอ่ะเป็นริ้วรอยจริงๆมันไม่ใช่นะคะ คือเป็นเส้นเลือดนะคะ คือเป็นคนผิวบางมากนะคะ แพ้ง่ายมากนะคะ ถ้าใช้อะไรไม่ถูกคือแพ้เลยนะคะ เนี่ยพี่น้ำตาลถึงบอกว่าพี่น้ำตาลมั่นใจนะคะ ในเซรั่มออร่ามีนะคะ ว่าผิวแพ้ง่ายใช้ได้จริงๆ ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะ ไม่มีพาราเบนนะคะ ไม่มีน้ำมันนะคะ แล้วก็ไม่มีซิลิโคนนะคะ บอกเลยใช้ได้ปลอดภัยมากๆค่ะ